หอดูใจ สุ่มปลายักษ์สองพี่น้องสุพรรณบุรี สามสิบมิถุนายนสองห้าหกเจ็ด ก่อนนี้เป็นโครงสร้างไม้ไผ่นะล้มไปแล้ว อันนี้เป็นสุ่มอันที่สองนะ เพิ่งมาเป็นครั้งแรกพี่น้องจังหวัดสุพรรณบุรี สุ่มปลายักษ์อำเภอสองพี่น้องจังหวัดสุพรรณบุรี เทพกล้วยหอม สวนกล้วยหลังวัดป่าเลไลสุพรรณบุรี วันที่สิบ ตุลาคมสองห้าหกสาม ฝนลงเม็ดปล่อยๆ มาแวะเที่ยวก่อนไปจังหวัดสุพรรณบุรีเอ้ยไม่ใช่ดิไปสุโขทัย จะไปทอดกฐินที่ จังหวัดสุโขทัย แวะเที่ยวสวนกล้วยวัดป่าเลไลวสองวสอง นี่ปลานี่ ตัวเบลอเลย ปลากระพงตัวร้อย ตลาดกลางชะอำฮะ ตลาดกลางชะอำ วันที่หกกันยายนสองห้าหกสาม นี่อาหารทะเลนี่ อุ้ยหอยเชลล์ตัวเบลอเลยเนี่ย ปลาหมึก นี่ปูดำนี่
ปูดำปูเนื้อปูไทย
ปูดำปูทะเล โอ้ย ไซส์ใหญ่ในโลเท่าไหร่
สี่ร้อยห้าสิบ อันนี้สามร้อยห้าสิบ
นี่สี่ร้อยห้าสิบเหรอ
ย้ายนะโลละหกร้อย
หกร้อยเหรอ
ก็นะคะ
โอ้ยบานเลย
กดไหมคะพี่หมึกกันจ้าโลร้อยเจ็ดสิบแล้วสวยๆเลยนะจ๊ะ
นี่ปูเยอะแยะเลย สามร้อย
ได้
เนี่ยตัวเบลอเลย
ขายด่วนไปได้หัว
หาดเจ้าหลาว ซีบีตอด สามสิบเอ็ดธันวาคมสองห้าหกสี่ ยาม มาค้างที่นี่หนึ่งคืน น้ำใส วานไปเล่นมาแล้วนะน้ำทะเล น้ำทะเลติดฝั่งประเทศไทย ก็มีที่นี่แหละพอเล่นได้